สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ วันนี้มาอยู่ที่ปล่องไฟครับ อยู่ไหนปล่องไฟ นู่นเห็นแวบๆตอนนี้อยู่ใต้แท่นนะครับผม ข้างพื้น สวัสดีครับ วันนี้น้องชายมาด้วย นานแล้วไม่ได้ออกหมาย กี่เดือนแล้ว 1 เดือน 2 เดือน โอ้โห ประมาณ 2 เดือนครับผม วันนี้เขาคันไม้คันมือครับ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ฝนตกหลายวันแล้ววันนี้ ครับผมติดตามชมครับ สมคิดโดนแล้วครับ ตัวแรก <laughs> ข้างฟัน ก็โดน แกโดนนี่นะ ขยะ อะไรสมคิด โอ้ย นี่ โอ้ สวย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  สีสวยมากเลย ไป ปอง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 หน่อย เออ นี่ <laughs> ฝีมือสมคิดครับวันนี้ ไหนเขาว่าไม่มีปลานี่ อย่างนี้ไงล่ะ เออ โอ้ เซฟเบลอแล้ว เอ้ย เร็วเร็วดิ ว้าว โอ้ โอ้ย
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้ว เอาลงมา ลงมา โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย กินกุ้งเป็ดเลย ไหนว่าไม่มีปลา โอ้โห
โคตรใหญ่เลย
โอ้โห
สองข้างด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย เอามานี่ เอามาที่ปลอดภัยนะ
มาเลย
โอ้ย โอ้โห ใครว่าไม่มีปลา
นึกว่าติดไอ้นั่นไง
โอ้ย ไอ้ 3 โลได้ 3 โล 4 โลได้เลย โอ้โห พอแล้ว ไปถ่ายอยู่
เอามาดิ
โอ้โห
โอ้ เมื่อกี้กัดมือ
ใครบอกเอามือไปใส่ โอ้โห ใสสวยครับ โอ้โห มาเลย มาไง ใครว่าไม่มีปลา มาถ่ายดูกันหน่อย โอ้โห ตรงนี้ก็อ้วนดี โอ้โห ฟันกันขาด เข้าคางเลยเนาะ ไม่หยุดเลย โอ้โห คนใดจะอ้วน เอาใส่ยังไงวะเนี่ยใส่ไม่ได้อีก เออ หาแล้วไงหาแล้วไงลูกหลิง ปู ได้ปูอีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่อยู่เนี่ย เกาะแน่นเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันคือไม่ดิ้นมันหนักไว้นึกว่าขยะดึงขึ้นมาเป็นปูน